Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 4 ความรันทดสุดเศร้าของตัวละครสาย DoT ที่ถูกลืมจากเกมไปแล้วในตอนนี้นะ <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเกม Honkai Star Rail นะครับ เกี่ยวกับ Mechanic และตัวละครสาย DOT หรือย่อมาจาก Damage Over Time หรือเป็น Damage แบบเผาตาม turn นั่นแหละ เป็นสายที่ตอนนี้เรียกได้ว่ารันทดแบบสุดๆเลย เพราะว่าเป็นสายที่ไม่มีการสนับสนุนจากเกมใดๆเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยคือโหมด Pure Fiction ตั้งแต่ patch ไหนจะไม่ได้แล้ว แล้วก็หายยาวมาเลยจนถึงตอนนี้ ต้องบอกว่ามันเคยได้ buff นะในสมัยนานมาแล้วนะพวกตามคอนเทนต์ end game ต่างๆ แล้วล่าสุดเจอมอนแก้ทางในดาวใหม่อีก คือหนักจริง ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยมาบ่นมาคุยเล่นๆกันแล้วกันเนาะสาระเพิ่มเติมอาจจะไม่ค่อยมีแต่เป็นการชวนคุยซะมากกว่า และใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ว่าตัวละครสาย DoT อย่างเช่นกราฟกาแบล็กซวอนในเกมปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงและมีอนาคตแค่ไหนนะฮะ แต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคยและฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact Honkai Star Rail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขออธิบายในส่วนของ damage DoT กันคร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่ไม่เคยเล่นทีมนี้มาก่อน เป็นการปูพื้นฐานให้เข้าใจไปพร้อมกันนะ คือในเกม Star Rail เนี่ยจริงๆมันมีอยู่นะ <laughs> ใครที่เพิ่งมาเล่น patch ใหม่ ไม่รู้เลยมีอะไรแบบนี้ด้วย มันมีสิ่งที่เรียกว่า Damage Over Time อยู่นะ ที่นับว่าเป็น debuff ประเภทหนึ่งที่สามารถแปะใส่มอนได้ด้วย2วิธีด้วยกันหนึ่งคือการโจมตีของตัวละครบางตัวที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ คือจาก skill ต่อสู้จากเทคนิคจากถ้าไม่ตาย หรือแม้แต่จากการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันก็ติดได้หมด แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือการเบรกศัตรูด้วยธาตุที่ตรงหัวของเขาอ่ะ ก็จะสามารถแปะ debuff ประเภท DoT กับเป้าหมายได้เช่นกัน ทีนี้การทำงานก็คือเมื่อถึง turn ของเป้าหมายที่โดน debuff นี้ไปเนี่ย ก็จะมี damage เด้งขึ้นมานะตามชนิดของ DoT ที่เราแปะใส่มอน ซึ่งก็จะมี4ธาตุตอนนี้ก็คือเสียเลือดของธาตุกายภาพ ลมเฉือนของธาตุลมช็อตไฟฟ้าของธาตุไฟฟ้าและเผาไหม้ของธาตุไฟ การแปะ DoT ใส่มอนเนี่ยก็จะแยกเป็นของแต่ละตัวละครไปเลยของใครของมัน ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ ส่วนความแรงของ DoT นั้นมาจากไหน ก็มาจาก Attack ล้วนๆเลยนะครับ และการแปะ DoT เนี่ยไม่สามารถทำให้ติด cri ได้ในตอนนี้นะไอ damage ที่เด้งขึ้นมา แต่ก็มีวิธีที่สามารถทำให้ DoT มันแรงขึ้นได้ เช่น จากการลด defense มอน หรือ buff การทะลวงการป้องกัน ก็ทำให้ damage ตัวนี้ที่มันเด้งมันเนี่ย แรงขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูกันว่า damage DoT ในช่วงนี้ของเกม Star Rail มันมีปัญหาอะไรบ้างนะฮะ ปัญหาที่1ครับอย่างแรกก็คือเรื่องของตัว mechanic เลยนะ ก็คือจริงๆแล้วระบบของเกมนี้เนี่ยถ้าแบ่งเป็นสายตัวละครเนี่ยมันก็จะมีอยู่คร่าวๆเนอะสัก 7 สายด้วยกัน เช่น 1 สาย damage สดไปเลยพวกตัวแบบ hyper carry เช่นอาคาดอนเจ้าโยนจันทรานะครับคือแค่ขอ buff ซะหน่อย crit rate crit damage อะแล้วก็ซัดมอนได้เลยซัดตาม turn ของตัวเอง หรือการกดทำให้ตายนะ แล้วก็ 2 คือสาย follow up attack หรือโจมตีต่อเนื่อง ก็คือมีเหมือนโจมตีแทรกโจมตีแทรกตาม turn นึกถึงแบบถ้าสมัยก่อนเป็นด็อกเตอร์เดโชโทปัสอย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายตัวมากๆอย่างเช่นแก๊งเดอะเฮอร์ต้าเจดก็โจมตีต่อเนื่องได้เช่นกันนะ3เนี่ยก็อาจจะเป็นสายย่อยของ Follow Up Attack คือเป็นสายสวนกลับเคาน์เตอร์คือของยุนหลีที่ตัวนี้อยู่ในตู้นั่นเองนะ และ4ครับคือสายเบรกและ super break นะครับก็จะมีรับป้ามีไฟฟลายที่ตรงสายนี้มากๆนะแล้วก็5เนี่ยก็อาจจะเป็นสาย summon เช่นตัวความทรงจำอาเกลียตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ในอนาคตมาอีกแน่ๆนะ อีกสายหนึ่งก็คือสาย True Damage นะครับซึ่งในอนาคตก็น่าจะมีตัวมาอีกเพราะว่าตอนนี้ตัวของผู้บุกเบิกเองเนี่ยก็สามารถทำ True Damage ได้และสุดท้ายเนี่ยก็คือสาย DOT นั่นเอง ซึ่งในทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยบอกเลยว่า DOT เนี่ยเงื่อนไขเยอะที่สุดและด้อยสุดในเกมตอนนี้แล้ว <laughs> เช่นพวก Follow Attack เนี่ยอย่างอาเฟอร์เชียวเนี่ยพอมีตัวละครทำการโจมตีปุ๊บเราก็ตีไปได้เลยทันทีแค่นี้เองเงื่อนไขน้อยมาก หรืออย่างสายสวนกลับเนี่ยโดนมอนตีก็สวนกลับได้ละหรือบางตัวสะสม stack ก่อนแล้วก็สวนกลับเงื่อนไขไม่ได้เยอะแต่พอสาย DOT เนี่ยมันมีหลายเงื่อนไขมากนะหนึ่งก็คือคุณต้องแปะสถานะใส่มอนก่อนไม่ว่าจะเป็นเสียเลือดลมเฉือนธาตุอะไรก็ตามบางสถานะอย่างลมเฉือนมัน stack ได้ด้วยคือต้องมีการโจมตีเกิดขึ้นก่อนหรือมีการกด skill ธาตุเกิดขึ้นก่อนนั่นเองหนึ่งอย่างที่สองครับคือต้องรอให้ถึง turn ของมอนก่อนมันจะถึง damage ขึ้นแปลว่าโดยส่วนใหญ่ของ DOT เนี่ยโอเคยกเว้นกราฟกาเนอะถ้ามอนไม่ได้ turn damage ก็ไม่เกิดขึ้นนะยิ่งเรา delay turn มอนเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งส่งผลเสียกับการทำ damage ซะงั้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ก็แก้ได้โดยการมีคาฟกาในทีมก็คือสามารถดึงให้มันเกิดขึ้นได้แต่สุดท้ายเนี่ยยิ่งมอนได้ turn ทีเนี่ย damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นแต่ว่า3ครับเราต้องแปะสถานะใส่มอนได้ตลอดเวลาคือปัญหาของ DOT อันนึงคือมันมี turn จำกัดยิ่งมอนได้ turn ถี่โอเคโดน damage แรงก็จริงแต่ว่าแป๊บๆหมดละต้องแปะใหม่และยิ่งพวก DOT ที่มันมีหลายชั้นเนี่ยพอแปะใหม่มันก็กลับไปเบาเหมือนเดิมมันต้องแปะซ้ำๆชั้นอ่ะมันถึงแรงนั่นเองก็เลยกลายเป็นข้อ4เพราะว่ามันต้องการตัวละครในทีมเนี่ยเหมือนช่วยกันแปะๆเข้าไปเยอะๆแปะตัวเดียวไม่พอเพราะ DOT มันดันแยกของใครของมันไม่สามารถช่วยเพื่อนแปะไอตัว DOT ของเพื่อนน่ะซ้อนทับเข้าไปได้นะ นี่แหละจะเห็นว่าเงื่อนไขมันก็แอบเยอะ และมีปัจจัยอื่นๆอีกเช่นการต้านสถานะ คือพวก Follow Attack เนี่ยมันก็โอกาสติดมันก็เท่าตัวละครที่เรามีแต่ว่าไอ้ DOT เนี่ยมันด้านมีการมีสิ่งที่เรียกว่า Effect Hit Rate ก็คือถ้าสมมุติเรากด skill ไปอะแล้วมันดันดวงไม่ดีไม่ติดนะ ถ้าไม่ติดก็คือเหมือน debuff มันไม่ถูกแปะ ไม่มี damage เกิดขึ้นเลยนะ บางตัวเนี่ยไม่ใช่บางตัวหลายตัวเลยแหละ อย่างเช่น Black Swan เนี่ยต้องปั้นไอ้ค่านี้มาด้วยนะ ต้องปั้น Effect Hit Rate อัตราการสร้างสถานะให้ถึงขั้นต่ำเพื่อการันตีให้มอนมันติด debuff ด้วย เงื่อนไขเยอะจริงๆ แถมเสียไอ้ตัวเหมือน stat ของ relic ไปให้กับเรื่องพวกนี้ด้วยเป็นเรื่องพวกที่แบบว่าติดไม่ติดอย่างเงี้ย แล้วถามว่าสาย DoT เนี่ยถ้ามันไปสุดจริงๆมันเก่งไหมเฮ้ยมันเก่งได้นะ มีช่วงหนึ่งช่วงแรกๆของเกมอ่ะในซิมอ่ะสายลบล้างมันจะเป็นสายเน้น DoT หูอย่างดีนะผมจำได้โอ้โหมันมีเหมือน buff เพิ่ม damage มี DoT แล้วพลังงานเด้ง DoT เด้งแล้วเลือดเด้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบ DoT เด้งแล้ว DoT อย่างอื่นเด้งด้วยอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นนอกซิมอย่างอ่อน แถมล่าสุดเนี่ยซิมก็ดูจะไม่ค่อยเอื้อให้กับสายนี้แล้ว แล้วประเด็นคืออะไรไหม ตัวละครสายลบล้างอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ดูออกมาเป็นทางของ DoT หลายตัวแบบคาฟกาแบล็กซอนก่อนนั้นเนี่ยก็เป็นลบล้างหมดแต่พอมีตัวอย่างอาคารอนออกมาปุ๊บ ลบล้างกูไปแล้ว ลบล้างกลายเป็นสายอะไรก็ไม่รู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับลบล้างหลังๆนี่ก็คือแทบจะไม่ DoT อะไรแล้วนะเพราะฉะนั้นก็งงๆไปเลยตอนนี้คือแบบไม่มีสายจริงจังด้วยนะฮะ ถัดจากหนึ่งเรื่อง mechanic 2ก็คือเรื่องของมอนที่ดันโดนแก้ทางด้วยนะ คือตรงๆเนี่ยสายอื่นมันก็มีที่โดนมอนแก้ทางแต่ว่า DoT เนี่ย คือก็ไม่ค่อยเก่งไงก็ดันจะโดนอีกนะเช่น1มอนที่ล้าง debuff ตัวเองได้ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นานๆเจอทีแต่ว่ามันมีโอกาสมีแน่นอนนะคือล้างปุ๊บDoT หายไปเลยเช่นมันเคยมีบอสเป็นโบรเนียเวลาโบรเนียเนี่ยมันเร่ง turn ให้เพื่อนอ่ะมันล้าง debuff ออกเกลี้ยงเลย คือทำให้ทีม DoT สู้ลำบากนิดหนึ่งนะเวลาเจอโบรเนียที่ชอบมาคู่กับโคโคเลียอยู่ช่วงหนึ่งนะ แล้วก็อันที่2คือมอนเลือดเยอะขึ้นซึ่งโอเคมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกทีมมันก็เจอเหมือนกันแหละ แต่ด้วยความที่ DoT เนี่ยมันช้ามากๆแล้วก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ด้วยพอเจอมอนเลือดเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่อีก แล้วพอไม่มีตัวใหม่ๆมาเนี่ยโอ้โหตัวคูณอย่างน้อย ไม่สมดุลกับเลือดมอนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือไอ content หลังๆเนี่ยแทบจะเล่นไม่ได้แล้วนะ แล้วก็3สุดท้ายคือมอนไม่มี turn นะ มอนไม่มี turn มีจริงเหรอมีนะล่าสุดที่เจอเลยคือบอสที่เป็นไททันแห่งปฏิปักษ์ตัวล่าสุดอ่ะ มันจะมี skill ที่เรียกเสาออกมาและบังคับให้เราทำลายเสาแต่ว่าเสาที่มันเสกออกมานั้นมันไม่มี turn นะเพราะฉะนั้นทีม DoT ไม่มีทางสู้บอสตัวนี้ได้เลยคือบ้าบอมากไม่มี damage เกิดขึ้นโอเคมันก็มีคาฟก้าอยู่แหละแต่ว่า คือ DoT อะหลักการของ DoT มันคือถึง turn มอนปุ๊บเกิด damage ขึ้นไง ก็ตลกมากเลยนะ โดนแบบแก้ทางแบบไม่ได้ว่าแก้ทางด้วยซ้ำเหมือนโดนแกล้งมากกว่านะ <laughs> มอนที่เรียกลูกน้องแบบไม่มี turn ที่ถ้าไม่ทำลายมันซัด skill ถ้าไม่ตายสัตว์เราด้วยโอ้โหสยองมากนะฮะ ปัญหาอย่างที่3คือตัวละครน้อยมากๆและทีมไม่ full สักทีนะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่เศร้ามากในฐานะ main ทีม DoT ที่แบบชอบ damage เด้งๆอ่ะคือตัวละครที่มีให้เล่นมันน้อยมากเกมเปิดมาแล้วเนี่ยโอ้โหหลายปีจัด5ดาวมีอยู่2ตัวกราฟก้ากับแบล็กซอน 2J นะ ส่วนเจียวชือเนี่ยไม่นับนะเพราะว่าเป็น sup เฉพาะทางอาคารอนจ๋าๆเลยถ้าเอามาเล่นสาย DoT ก็ไม่ได้เล่นได้ขนาดนั้นถ้าจะเล่นจริงจังก็ต้องปลด E2 มาเลยทีม DoT ปัจจุบันเนี่ยก็เลยวนเวียนอยู่แค่2ตัวนี้จนผ่านมาหลายปีอยู่แล้ว ยังไม่มีตัว5ดาวมาเพิ่มเลยถึงขนาดตัว buff เนี่ยยังไม่มีตัว buff เฉพาะทางเลยนะคือจะมีตัว buff เฉพาะทางสายเบรกแล้วเช่นหวนเหมยตัว buff ตีหมู่เช่นทริปบี้ล่าสุดแต่ตัว buff ที่เกิดมาเพื่อทีม DoT ก็ยังไม่มีนะ ทีมอื่นๆนี่โอ้โหออกตัวมา buff แล้ว buff อีกเช่นทีมเบรกเงี้ยตัว damage ก็มีตัว buff ก็มีใช่ไหมตัว heal ก็มี หรือทีมฟลับไอแท็กเงี้ยตัว buff ก็มีโรบินอย่างเงี้ยทีม summon โอ้โหมีซันเดย์ buff แบบตรงๆเลยหามาดูทีม DoT ไม่มีนะ ซึ่งการที่ไม่มีตัวละคร5ดาวมาเพิ่มเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้สาย DoT อันนี้เนี่ยที่ mechanic มันก็แปลกๆอยู่แล้วใช่ไหมจากเหตุผลข้อ1กับข้อ2กลายเป็นด้อยกว่าเดิมอีกนะฮะ คือเหมือนทีมที่เอามาคู่กัน2ตัวแล้วก็ยัดตัว buff กับตัว heal ที่พอใช้ได้ลงไปอ่ะไม่ได้มีตัวที่เกิดมาอวยอย่างแท้ true นะ เช่นตัว buff ช่วยแปะสถานะได้ตัว heal ช่วยแปะได้อีกอะไรอย่างเงี้ย และพวก4ดาวเนี่ยโอ้โหช่วงนี้คือตัดทิ้งไปได้เลยไม่มีตัวเก่งพอจะเล่นได้เลยนะ ข้อนี้เนี่ยก็แอบหนักเหมือนกันนะ แล้วทำให้รู้สึกเดจาวูนิดหน่อยถึงสายท่ากายภาพในเกม Genshin นะ มันไม่ใช่ไม่มีมันเคยมีมาแล้วนะสายที่มันถูกลืมและหายไปเลยอ่ะ ก็หวังว่าสาย DOT ในเกม Star Rail จะไม่ลงเอยเดียวกับท่ากายภาพเหมือนยูล่าน่ะกราฟก้าคงไม่เหมือนยูล่าใน Genshin นะ <laughs> มันเศร้าจริงนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะโอ้ตัวละครหลักตัวหนึ่งในเนื้อเรื่องของเกมด้วยอ่ะคืออย่างยูล่าเหมือนเป็นตัวเสริมอ่ะเข้าใจได้แต่คาฟก้านี่เป็นตัวหลักเลยนะไม่ได้นะใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดข้อ4ก็คือเกมนี้ไม่เคยมีประวัติ buff ตัวละครย้อนหลังใดๆสักเท่าไหร่นะถึงแม้ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีข่าวมาว่ามันจะมีการ buff ตัวละครย้อนหลังซึ่งเดาไม่ออกเลยว่าจะ buff แบบไหน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทางเกมก็น่าจะไม่ได้แก้ mechanic ของ DoT จริงจังเร็วๆนี้หรอกหรือจะไม่แก้เลยก็ได้ ความหวังเดียวของผมเลยก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะฮะในดาว patch 3.x นี้นะ Amphoreus ยังไม่มี part ลบล้างสักตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะเป็นสาย DoT ออกมาถ้ามันไม่เป็นสาย damage แบบอาคาดอนนะ <laughs> แล้วก็ต้องมาลุ้นด้วยว่าตัวที่ออกมามันจะเก่งแค่ไหนคือถ้าออกมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัว tier S หรือ S บวกบวกกลายเป็นแบบเฉพาะทางนิดหน่อยเงี้ยมันก็อาจจะเล่นไม่ค่อยได้เหมือนกันนะก็ต้องมาลุ้นหลายด่านเหลือเกินก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ส่วนตัวก็คือแบบเอาใจช่วยเต็มที่มากๆสำหรับแก๊งนี้ และนี่แหละคือ4ความรันทดสุดเศร้าของตัวละครสาย DoT ที่ถูกลืมไปแล้วจากเกม Star Rail นั่นเองใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์แบ่งปันแชร์กันได้นะ ว่าเชียร์สายนี้ขนาดไหนนะฮะ ก็มารอดูในอนาคตกันว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ lakoi ก็ขอขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้นะอยากดู topic ไหนอีกจาก Lakoi Play นั้นก็คอมเมนต์กันมาได้เลยอยากดูเรื่องไหนหรืออยากให้เราเนี่ยมานั่งคุยเรื่องไหนแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ lakoi ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย